หรือเราขับไปรอข้างหน้าเลยใช่ไหมครับเนี่ย
คิวสมุยตรงไปประมาณ1 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จะอยู่ซ้ายมือค่ะติดเขานะคะขวามือจะเป็นพะงันซ้ายมือจะเป็น
อ๋อครับ อ๋อโอเค
อันนี้ของผู้โดยสารอันนี้ของรถนะคะ
ครับผมโอเคครับ
ไปเหอะ
ขอบคุณครับ
โอเค
ต้องขับรถไปอีก1 กิโลนะฮะจากนี้ไปถึงจะเป็นคิวที่จะขึ้นไปสมุย ก็จะมีสมุยกับพะงันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับรูปแบบคือเข้ามาที่ท่าเรือดอนสักจะผ่านตู้ก่อนเราผมแนะนำว่าให้ซื้อตั๋วผ่านอินเทอร์เน็ตมาเท่านั้นฮะจะสะดวกมากเลยครับ แล้วก็จะได้วันด้วยนะฮะไม่นั้นเนี่ยรถนะมีโอกาสเต็มหรือรอคิวสูงช่วงสงกรานต์แล้วยิ่งแล้วเลยฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูที่ท่าเรือกันครับจากนี้ไปอีก1 กิโล หลังจากนั้นนะครับก็จะตรวจบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ แล้วก็เราก็ได้คิวที่จะต้องมาทางซ้ายมือเขาบอกว่าเป็นสมุยครับ ก็เขาจะบอกว่ารถสีขาวเข้ามานู่นนี่นั่นนะแล้วก็ขับมา ซ้ายมือคือคิวสมุยน่าจะเป็นตรงนี้ครับเขาบอกมีรถเข้าคิวอยู่แล้ว นี่ครับมีคนโบก ไม่มีการสับสนครับมีเจ้าหน้าที่ทุกขั้นตอนการนำรถขึ้นเกาะไม่ยากครับ ก็คงจะรอจากตรงนี้ไปครับก็น่าจะอีก ครึ่งชั่วโมงเขาถึงมีการจัดคิวขึ้นรถนะครับ นี่ครับมิสเตอร์รัสเซียวันนี้หล่อนะครับ ได้หมวกมาของน้องแก้มนะครับ โอเคเจอกัน
วันนี้ก็มาละ
บัตรผู้โดยสารนะครับเสียคนละ150 บาทนะ มีบัตรอย่างนี้ให้แล้วคือเราเอาที่จองไว้อะปริ้นกระดาษมาด้วยก็จะสะดวกมากยื่นให้เขาเขาออกบัตรจริงให้นะครับ เด็กคิดราคาผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งที่นั่งเหมือนกันนะ ส่วนราคาของรถพร้อมกับคนขับ1 คนเนี่ย470นะครับ นี่คือราคาที่เดินทางไปที่สมุยฮะจากท่าเรือดอนสักของราชาเฟอร์รี่ไปที่สมุยนะครับ ก็ตอนนี้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับน่าจะ อีกแป๊บเดียวน่าจะได้ลงเรือเพราะว่าเรือน่าจะออกตรงเวลาครับ
เตรียมตั๋ว
อืม
फिरिरी रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्दै रेशम फिरिरी। एक नाले बन्दुक दुई नाले बन्दुक मृगलाई ताकेको, मृगलाई मैले ताकेको होइन मायालाई ताकेको।
อันนี้นะ
रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्दै रेशम फिरिरी।
อ๋อคนขึ้นอยู่ข้างบนเหรอคะ
ใช่คนอยู่ข้างบน เดี๋ยวจับเครื่องแล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างบน
จอดรถทิ้งไว้ อืม โอ้เขาฉี่แล้วพอเห็นห้องน้ำเราเริ่มรู้สึกปวดฉี่แล้ว
सानोमा सानो गाईको बाछा भिरैमा राम राम, सानोमा सानो गाईको बाछा भिरैमा राम राम। तिम्रो र हाम्रो जोडीलाई मिल्यो बरु माया सँगै जाउँ। रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्दै रेशम रेशम फिरिरी रेशम उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्दै रेशम फिरिरी।
ก็มีห้องแอร์ฮะ ข้างนอกควันเยอะหน่อย
रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्दै रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्दै रेशम फिरिरी। एक नाले बन्दुक दुई नाले बन्दुक मृगलाई ताकेको, मृगलाई मैले ताकेको होइन मायालाई ताकेको। रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी
พะงัน
उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्दै रेशम।
ไม่ใช่หรอกสมุย ยินดีต้อนรับท่านสู่สมุยนะจ๊ะทุกคน สมุยนะจ๊ะทุกคน
ครั้งแรกในชีวิตของ
นางนาลี
แม่ แกมกันเก็บ
โอ้
นี่เราขึ้นเรือเนาะ
सानोमा सानो
เดี๋ยวอีก 2 วันเราต้องมาขึ้นรอขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ย
गाईको बाछा भिरैमा राम राम, सानोमा सानो गाईको बाछा भिरैमा राम राम। तिम्रो र हाम्रो।
ก็ ขึ้นจากเรือมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้จะกินมื้ออาหารมื้อกลางวันง่ายๆ ผมอยู่ตรงรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูครับ แล้วก็ เห็นเขาว่าเป็ด ผมก็ต้องกินเป็ดนะ ตอนนี้ก็กำลังจะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ เป็นบะหมี่เป็ดแห้ง และก็สั่ง อะไรเขาเรียกว่าอะไร อะไร สุกี้แห้งมาอีกอย่างนึงฮะ ก็เดี๋ยวสักครู่ก็จะเดินทางต่อไปที่เฉวงครับเข้าพักนะฮะ มีข้าวมันไก่โกฉุยด้วยไม่ได้กินครับน่ากินเหมือนกันนะข้าวมันไก่ เทพเจ้ากวนอูครับผมก็เพิ่งรู้ว่ามีแบบนี้อยู่ที่นี่ด้วยนะ มาแล้วครับ กินก่อนคนอื่นเลย
ยังไม่ได้ไลฟ์เลยแบบขั้นนั้น
โหน่ากินมากเลย
นักกีฬาโอลิมปิกอะนอตซู
จะรีบปรุงให้หน่อยจ้ะขอ
เออพ่อชิมดูก่อนเพราะว่า
รอแม่รอบาดไป
มีอันนี้แล้ว มีน้ำจิ้มสุกี้แล้วนะ
เหรอ
ส่วนชิมก่อน
เขาบอกว่าเขาอร่อยนะร้านนี้นะ ผมก็หวังว่าเช่นนั้นฮะ สุกี้ทะเลนะ ร้านตรงเจ้าแม่ โอ้ใครสั่งมาเล็กยำแห้ง
น้ำ
โคเลี้ยงลูก
โอ้ยโอเลี้ยง พูดเลยของ
เพิ่มฮะเดี๋ยวผมเป็นเป็ดต่อกินอีกสักคำหนึ่งก่อนครับ
นิดเดียวเดี๋ยว
ไม่ตบแก้ม
อร่อย
เยอะน้อยขนาดนั้นบลบทั้งหยดเลย ไม่อร่อยนิดเดียว บลบ
อร่อยมาก
แม่กินเกี๊ยวห่อ เอาไปเลยเกี๊ยวมันไปซอง
เออ
เกี๊ยวไปเลยไป เบอร์
อร่อยครับสุดยอด
ใส่พริกเผา ดูแบบเคยดูเนาะ ใส่พริกเผา ในใบซอง ต้มยำที่แท้จริงต้องใส่อะไรพริกอะไร แล้วแต่บางสูตร ถ้าสูตร มันแค่พริกเผาแล้วมันต้องพริกอะไรบอกก็ใส่ ก็ใส่พริกมีวุ้นเส้นบนนั่นแหละมีโบโฟ
อืม
เตะนะ
จะไว้เท้า
เตะหน้าแข้งเข้มแสง รองเท้าผ้าใบ
จะปรุงกินอะไร
ครูไม่กินเขากินข้าวเหนียวหมูปิ้งมา
อืม
อันนี้กินเองโอ้ย กินข้าวเหนียวหมูปิ้ง มันเห็นแล้วมัน
อร่อยครับยอด หอมมากเลยครับเนี่ย
ต้มยำแต่เป็นต้มยำใส่พริกเผา
ยำสั่งอะไร
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบน้ำ
วุ้นเส้นเย็นตาโฟครับ ตอนนี้ไม่เผ็ด
ชิมดิอร่อยไหมลูก
ขอบวง เก็บบนมีบวง เนี่ยมันตักเลย ไม่ใช่เสียง
อื
คนที่นี่ต้องพูดภาษาอังกฤษกันเลยนะ
ใช่
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยนะดีนะ น่าอร่อย เจ้าอร่อยไหม ขึ้นเลย
อ๋อแบตหมดครับหนึ่ง
เรียบร้อยจบ
อร่อย
จะกินแบบนึง
อร่อย
ข้าวมันไก่ก็อร่อยนะคะฝั่งโน้นทานได้ หมดแล้วแต่ว่าตอนนี้น่าจะหมด
หมดไปหนึ่งจาน สุกี้แห้งอร่อยครับรสชาติดีมาก
ในคลิปที่เขาขี่รถ รถสองแถวแดงมาก็ คือตรงไหน คือตรงเรือที่เราขึ้น
กำลังกินอย่างอร่อยฮะ เป็นไงบ้างพี่กันอร่อยไหม
แม่ไม่กินซิบอะไร ไม่กิน
นี่มารีลองกิน
นี่ครับน้องแก้มแก้มกินอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
โอ้ น่ากินครับ เดี๋ยวต้มยำแล้วก็เขามาเก็บของนารี เอาผมยังมีไฮไลท์ของผมนะก็คือ บะหมี่แห้งต้มยำเป็ด รอสักครู่นะกำลังทำอยู่ครับเดี๋ยวเป็นมาตอนจบอร่อยแน่นะ แต่เส้นเล็กต้มยำของนารีเนี่ยดูแล้วน่ากินมากครับ ผมอาจจะกินอีกชามนึงฮะเดี๋ยวดูก่อนพิจารณาดูครับว่า โอเคไหมถ้าเกิดว่ารู้สึกอร่อยค้างเนี่ยก็ต้องกินเพิ่มนะ สักครู่นะครับตอนนี้ก็ดูแก้มกันกินกันไปก่อนนะครับ
ดูน่าอร่อยแต่เรา
น้ำซุปถุงแล้ว
คือไฮไลท์ของเรานะครับ มันคือ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดฮะนี่คือ บะหมี่แห้งต้มยำ แห้งเป็ดฮะ นี่ครับเวลาผมชอบกินบะหมี่แห้งต้มยำผมว่ามันอร่อย เราคลุกเคล้าไปครับเป็ดเป็นชิ้นอย่างนี้ฮะนี่ครับ เมื่อกี้นี้เขาทำแล้วเขาก็เห็นผมส่งสองจานเขาเลยทำมาทีหลังนิดนึง แต่ผมเนี่ยปรึ๊บเปล่าหมดรีบหมดนะครับเนี่ยน่ากินมากครับ แล้วก็มีซุปให้เสิร์ฟพร้อมซุปอย่างนี้ครับนะฮะ แต่ว่าเรากินนี่ก่อนครับแล้วก็ตามด้วยซุปฮะ
เจ้าหมู เจ้ากิน
ผมไม่ชอบน้ำขลุกขลิกเกินไปเพราะว่าน้ำขลุกขลิกเนี่ยจะทำให้ เส้นเนี่ยมันจืดลงครับนี่ครับเราพยายามให้เข้ากันนะครับเนี่ย แล้วก็ดูครับคำนวณดูครับจะกินอะไรก่อนอะไรหลังฮะ การคลุกเคล้าเราก็จินตนาการไปฮะ จริงๆอาหารทุกอย่างมันก็รวมกันในท้องหมดนะแต่ว่าความอร่อยอยู่ที่ปากของเราฮะตอนกินเข้าไปเนี่ย นี่ครับ ดูครับ มันเต็มปากเต็มคำรับรสในปากขนาดไหน คำแรกครับ กลืนน้ำลายซะแล้วครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดเลยครับ อร่อย
สั่งไปทั้งเห็นเพื่อนก่อน
อร่อยนุ่ม อร่อยมาก
กินไหม ใจมา
อร่อยมากเลยครับ
ประกัน กินสั่งเลยจะได้บอกขั้นก่อน
แป๊บเดียวพ่อก็กินหมดแล้วนะเนี่ย
แต่น้ำมันอะไร
อร่อยมากเลยครับสุดยอดเลยครับ
อะไร
อืม อืม
โอ้ยชิมเยอะมากซื้อมานะ ร้อน
โอ้โหระดับอาชีพแล้ว
อ่า
ร้อนจริง ร้อน
เมื่อกี้คุยใช้ช้อนซดยังร้อนเลย ตัว
สุดยอดครับอร่อยจริงครับ เต็มปากเต็มคำมีความสุขครับ
พ่อป้ามันเจ็บปวดแล้วเนี่ยทำไมไม่กิน
ฮะ
ป้ามันเจ็บปวดแล้วเนี่ย
ได้กิน
แต่แล้วป้ามันเจ็บปวดแล้วเขากินจะไม่กินกินอะไร
ปากบนก็กิน
เพราะว่า เส้นของก็ต้อง ไม่ต้องกินไม่ต้องกินจะอิ่มแล้ว
อร่อยมาก มีความสุขครับ เช้าไก่ทอดกลางวันก๋วยเตี๋ยวเย็นจัดเต็มครับสูตรของเรา
ถ้าไม่เย็นนี้ก็เย็นพรุ่งนี้ดีกว่าวันไหนก็หยุดเหมือนกัน ว่ามันสงกรานต์ หมูกรอบแม่
อืม
เฮ้ยไปกันเขาทำหมูกรอบแน่เลย
นี่ทำหมูกรอบนะ อร่อยครับสุดยอด ชื่นใจ น้ำมัน โล่งครับ เยี่ยม
แก้มหลัง อ่ะก็ แก้มหลัง
เนี่ย มันก็จะมีเป็นคล้ายๆกับเครื่องเทศในนี้หน่อยครับ เราก็คนๆนิดนึงครับ เบื้องหลังการถ่ายทำนี่ครับมาเก็บ
ตกใจ
เบื้องหลังการถ่ายทำ สุดยอดครับ โอเค